ครับสวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับ เราจะมาทำเมนู เอาะไข่มดแดงกันนะครับ <laughs> ทำแบบอีสานเลยนะฮะทำยังไงไปดู
กดชอบคลิป อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะบ๊ายบาย
ตั้งหม้อนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปนะครับ ตามมาด้วยพริกแกงของเรานะครับ ก็จะมีพริกแห้ง 5 เม็ดตะไคร้ 1 ต้นหอมแดง กระเทียมกะปิปลายช้อนนะครับผมวัตถุดิบส่วนผสมผมจะลงไว้ใต้คลิปนะครับ ตรงคำอธิบาย ใส่น้ำล้างครกนะครับ นี่
แกงเคยหนูกินเลย
ผัดให้หอมเลยนะฮะ
น้ำพริก
คนแบบนี้นะฮะ
เสร็จแหละ
เห็นไหม เริ่มเดือดแล้วนะครับ
ไข่มดแดงด้วยนะ มีผักเสี้ยวด้วย
น้ำคลุกคลิกแบบนี้นะครับมาเวลาผัดมันจะได้หอมๆนะครับ ใส่หมูสับลงไปนะครับ หมูสับก็ตามชอบได้เลยนะครับ นี่ คลุกเคล้าผัดแบบนี้เลยนะครับ พริกแกงจะได้เข้าเนื้อ นี่ แบบนี้เลย วันนี้เราจะมาทำเอาะไข่มดกันนะครับ เติมน้ำสะอาดนะครับ นี่ หลังจากนี้ก็รอเดือดนะครับผม เดือดแล้วเราก็จะใส่ ลูกฟักทองนะฮะเป็นลูกฟักทองลูกน้อยๆนะฮะ ใส่ลงไปเลย เหตุผลที่ต้องใส่ก่อนนะครับเพราะว่ามันสุกยากกว่าเพื่อนนั่นเอง เดือดเดือดปุดปัดปุดปัดแล้วนะฮะ ตามด้วยผักนะครับผม ผักนานาชนิดเลยนะฮะ แล้วก็จะมีดอกแคกวางตุ้งผักโขม ตำลึง ยอดฟักทองผักเผ็ดนะฮะใคร อยากใส่ผักอะไรก็ใส่ได้นะครับส่วนใครอยากจะใส่เห็ดก็ใส่ได้นะครับจะเป็นเห็ดอะไรก็ได้นะครับ จากนี้ก็ค่อยๆคนนะฮะทุกอย่าง ให้ผักของเราสลดเลยนะครับผม พลิกไปพลิกมาแบบนี้นะครับ ดู น้ำก็คลุกคลิกแบบนี้นะฮะ เดือดแล้วนะครับผม แล้วก็ คนไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมนี่ ปรุงรสชาติกันดีกว่านะครับผม ด้วยน้ำปลาร้านะครับ ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะครับผม ผงปรุงรส ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ยี่ห้อก็ แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะครับ ปรุงเสร็จก็คนเล็กน้อย ผงนัวนะฮะหรือผงชูรส ตามชอบ เดือดปุดปัดปุดปัดแล้วนะครับ ตอนนี้ ใส่ผักชีลาวนะครับผมกับชะอม เป็นยอดชะอม หอมหอม คลุกเคล้านะฮะนี่คน ข้าวคั่วนะครับประมาณ2ช้อนโต๊ะนะฮะ ใครชอบเหนียวเหนียวหน่อย ก็ใส่เยอะๆได้นะครับ ดู นี่มาแล้วพระเอกของเรานะฮะ ไข่มดแดงนะครับผม พร้อมลูกสมุนนะฮะ ใส่เฉพาะไข่ก็ได้นะครับ ใครไม่อยากใส่มดแดงก็ไม่ต้องใส่นะครับ แต่เวลากินแล้วมันไปโดนมดมันจะเปรี้ยวกรึกกรึกกรึกนี่น่ากินนะน่ากินดู ว้าว เอาะไข่มดแดงนะครับผมโอ้โห สูตรอีสานบ้านเฮา ทำโดย เชฟหวานคนเมืองเลย <laughs> เพิ่มน้ำปลาร้านะครับผม รอบแรกพอดีน้ำปลาร้ามันหมดนะครับ ก็เลยมาใส่รอบสอง ปริมาณก็อย่างที่บอกนะครับ 2-3 ช้อนโต๊ะนะฮะ ใครที่ชอบเยอะกว่านี้ก็ใส่เยอะกว่านี้ได้นะครับแต่ระวังเค็มด้วยนะฮะ เรียบร้อยเป็นอันเสร็จนะครับผมกับเมนู เอาะไข่มดแดงนะฮะดู หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะครับผม ชอบกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนให้กันหน่อยนะครับ แนะนำเมนูเข้ามาได้เลยนะครับหรือจะพูดคุย ผมทำแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับชื่อลูกถ่ายแม่ทำเหมือนกันนะครับ เข้าไปติดตามกันเยอะๆนะครับ ลาไปแล้วสวัสดีครับ